วิชาตัวแทนครอบคลุมกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการมอบอำนาจให้บุคคลหนึ่ง ตัวแทน กระทำการแทนอีกบุคคลหนึ่ง ตัวการ โดยมีกฎหมายสำคัญที่เกี่ยวข้องดังนี้ 1. ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ พ.ศ. 2535 การตั้งตัวแทน มาตรา 798 การตั้งตัวแทนต้องทำเป็นหนังสือหากกิจการนั้นต้องทำเป็นหนังสือ มาตรา 801 ขอบเขตอำนาจของตัวแทนที่ได้รับมอบอำนาจทั่วไป สิทธิและหน้าที่ของตัวแทน มาตรา 803 สิทธิในการได้รับบำเหน็จ มาตรา 805 ข้อห้ามในการทำการในนามตนเองหรือตัวแทนบุคคลอื่น มาตรา 810 หน้าที่ในการส่งมอบทรัพย์สินหรือสิทธิ มาตรา 811 หน้าที่ในการจ่ายดอกเบี้ยหากนำเงินของตัวการไปใช้ มาตรา 816 สิทธิในการขอเงินทดรองและค่าใช้จ่าย มาตรา 819 สิทธิในการยึดหน่วงทรัพย์สิน มาตรา 840 การคำนวณผลประโยชน์เมื่อทำราคาซื้อขายสูงหรือต่ำกว่าที่ตัวการกำหนด ตัวการไม่เปิดเผยตัว มาตรา 806 สิทธิของตัวการในการแสดงตัวและรับผิดชอบ นายหน้า มาตรา 845 สิทธิในการได้รับค่าบำเหน็จ มาตรา 846 การตกลงค่าบำเหน็จโดยธรรมเนียม ผลของการกระทำที่ไม่เป็นไปตามกฎหมาย มาตรา 152 นิติกรรมที่ไม่เป็นไปตามกฎหมายเป็นโมฆะ มาตรา 456 การซื้อขายอสังหาริมทรัพย์ที่ไม่ทำเป็นหนังสือและจดทะเบียนเป็นโมฆะ มาตรา 572 สัญญาเช่าซื้อที่ไม่ทำเป็นหนังสือเป็นโมฆะ มาตรา 653 การกู้ยืมเงินเกิน 2,000 บาทที่ไม่มีหลักฐานเป็นหนังสือไม่สามารถบังคับคดีได้ เนื้อหาสำคัญของวิชานี้ ความหมายและหลักทั่วไปของตัวแทน ตัวแทนคือบุคคลที่ได้รับมอบอำนาจให้กระทำการแทนตัวการ ประเภทของตัวแทน เช่นตัวแทนทั่วไป ตัวแทนเฉพาะกิจนายหน้า การตั้งตัวแทน รูปแบบและหลักฐานในการตั้งตัวแทน ขอบเขตอำนาจของตัวแทน สิทธิและหน้าที่ของตัวแทนและตัวการ หน้าที่ของตัวแทน เช่นการปฏิบัติหน้าที่ด้วยความระมัดระวัง การรายงานผล สิทธิของตัวแทน เช่นการได้รับบำเหน็จการได้รับชดใช้ค่าใช้จ่าย หน้าที่ของตัวการ เช่นการจ่ายบำเหน็จการชดใช้ค่าใช้จ่าย สิทธิของตัวการ เช่นการได้รับผลประโยชน์จากการกระทำของตัวแทน ความรับผิดของตัวแทนและตัวการ ความรับผิดของตัวแทนต่อตัวการและบุคคลภายนอก ความรับผิดของตัวการต่อบุคคลภายนอก การสิ้นสุดสัญญาตัวแทน เหตุของการสิ้นสุดสัญญาตัวแทน เช่นการบอกเลิกการตายการล้มละลาย วิชานี้มีวัตถุประสงค์เพื่อให้ผู้เรียนมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับหลักกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับตัวแทน ซึ่งเป็นพื้นฐานสำคัญในการประกอบวิชาชีพทางกฎหมาย และการทำธุรกรรมต่างๆในชีวิตประจำวัน